Gucci Belt มันเลื้อยเข้ามาเลยไม่ใช่เพลงไอ้ที่เพลงบอกว่าโอ้โหในตำนานจริงนะโอเคครับก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนการรับทางด้านหมวกเนี่ยเห็นไหมหมวกชาวไร่ไม่ใช่ นะครับก็เป็นหมวกว่า Gucci Belt ไม่ใช่ไม่ <laughs> อย่าอย่าอย่าเล่นมุกเนี้ยโอเคครับก็ขั้นแรกเนี่ย ให้เรา กดเข้ามาที่ map นี้ครับ map Gucci Garden นะครับนี่ เห็นไหม map นี้นะครับผมให้กดคลิกสีเขียวไปเลยอ่ะเป็นที่อะไรนะสีเขียวก็ สีปุ่มสีเขียวนะ นี่ โอเคเรารอโหลดสักครู่นะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะจบภายในความเร็วที่เร็วที่สุดโอเคครับก็จะเป็นเข้ามาเกมเนี่ยก็จะเป็นว่าแบบนี้ครับ อืม เดี๋ยวเปิดเสียงผมก็เปิดหมดแล้วนะ ผมเปิดสุดแล้วนะ จริงนะเนี่ย อืม เดี๋ยวขอปรับให้มันต่ำก่อนโอเค ก็มึงจะให้กูดูอะไรเนี่ย ให้กูเข้าเกมไอ้ ไอ้หน้า อ้าวอ้าว เออโอเค โอเคครับผมก็ผมก็จะมาสอนใน ยังไงผมก็จะมาสอนเออเขาเรียกว่า ในรหัส อีกรหัสแล้วกันนะครับแล้วกูมาอยู่ด้านบนเนี่ย เอาเอากูบักเอาเอา what the fuck กูบัก อ้าว กูเหนื่อยแล้วไอ้ นะ แม่งให้กู สอนเถอะครับมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคพอเราเข้าเกมมาเนี่ยให้เราเข้าไปในประตูเนี่ยครับเห็นไหม เมื่อกี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ผมเข้ามาแบบ ไม่ได้อะ โอ้โหแล้วมึง <laughs> ไม่ใช่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้ยไอ้เจริญนะมึงไง โอเคครับให้เราเดินเนี่ยโอ้ยเหี้ยโคตรแหลกเลยจริง ให้เราเนี่ยเดินไป เออเขาเรียกว่าเดินไปหาทางด้าน ห้องน้ำนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับเข้าประตูสีขาวไปเรื่อยๆครับให้เราไปเจอกับห้องน้ำนะครับ ซึ่ง โคตรแหลกเลย นะครับ นะกูกูยังเข้าประตูไม่ได้เลยโอเค นะครับ กูเราปวดหัวชิบหายเลย ปวดหัวชิบหายเลย โอเคครับให้เราเดินไปหาห้องน้ำแบบ เฮ้ยกูเหนื่อยใจจริงๆเลย กูต้องไปหาห้องน้ำเพื่อจะมาเอาหมวกแบบเหนื่อยใจ โอเคครับ ให้เราหาประตูครับ คือจะเจอกับประตูไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ ให้เราเข้าประตู ให้มันเจอกับห้องน้ำอ่ะ เออ ง่ายๆ เออ กูเจอห้องน้ำแล้ว ดี <laughs> โอเคครับ มัน <laughs> เป็นเหี้ยเรื่องบ้าเบื่อโอเคครับ ก็ให้เราเนี่ย อ่า เปิดประตูทั้งหมดก็ได้ครับ เห็นไหม มันเป็นรูป เอ่อ รูป รูปแบบว่ารูปตานะครับ นะ จะเปิดประตูทั้งหมดก็ได้ครับ แต่ให้เราเปิดประตูตรงนี้ครับ เป็นประตูท้ายสุดท้ายนะครับ นี่ เปิดประตูนี้ครับ แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะมีรูปตาอยู่ตรงในกระจกนะครับ ก็ให้เรากดครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะเด้งเข้ามาแบบนี้ครับ ให้เรากดฟรีนะครับ แล้วกดโอเค แค่นี้ครับ มันก็จะเขียนว่า item equip บอกว่าไอเทมเนี่ยได้ใส่ไปแล้วนะครับ ก็ได้เลยครับผม แค่เนี้ย เออ ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมออกไปให้ดูได้ว่า เฮ้ย ว่ามันได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวแบบหลอกกันนะ ผมเล่นรหัสใหม่เนี่ย โอเค มันก็จะใส่ให้เรานะ เห็นไหม หัวเราก็ใส่หัวหมวก Gucci Bell ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม <laughs> นะครับผม ก็หมวกในหัวของเราเนี่ยก็จะใส่ทางด้านนี้นะครับ อันนี้รหัสใหม่นะ ไม่ ไม่ ทุย ไม่ใช่รหัสหลักของผมนะครับ พูดจนเหนื่อยเลยอีก นะครับ ก็เห็นไหมว่าก็จะได้หมวกมาแล้วนะครับผม ก็ดูใน เอ่อ ในหมวกของเราได้นะครับ ในหัวของเรานะครับ ก็จะใส่ให้เราเลยนะครับผม สำหรับคนที่กดเออ นั้นมันก็น่าจะไม่ใส่ให้เราเนี่ย ก็ ก็มากดตรงเนี้ยก็อะไรเนี่ย เป็นทางด้านส่วนทางด้านอะไรชุดทางด้านแฟชั่นอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ก็ไปแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ See you again เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ โอเค ไปแล้วครับผม กูเหนื่อยใจ แม่ง คลิปเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะ เบคอนบอก เฮ้ย กูก็เหนื่อยใจกับมึงเหมือนกัน หันซ้ายหันขวา โอเค ไปแล้ว